กราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระชาแนลนะครับพี่ๆจ๋า วันนี้เราพามาไหว้พระเนาะมาไหว้พระกันนะครับพี่ๆเนาะ มาไหว้พระที่พระธาตุขามแก่นนะฮะพี่ๆจ๋าจะพาดูเนาะพาเดินดูนะฮะ พาเดินดูนะครับ อันนี้จะเป็นพระธาตุขามแก่นนะพี่ๆนะเห็นไหม สีทองนะฮะ แล้วก็จะมีสิมเก่านะพี่ๆนะเป็นโบสถ์เก่านะฮะหลังเล็กๆนะฮะ สีขาวนะฮะหลังคาสีดำนะฮะ แล้วก็จะมีพระเก่าแก่นะฮะอยู่ข้างในนะพี่ๆ นะครับปีหนึ่งก็จะเปิดครั้งหนึ่งนะฮะช่วงสงกรานต์นะฮะสงกรานต์ท่านจะเปิดครั้งหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้มีโอกาสเนาะวันนี้มีโอกาสนะครับก็เลยได้แวะมานะฮะ ได้มากราบไหว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นนะพี่ๆนะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดขอนแก่นนะก็มีผู้คนเข้ามาไหว้ตลอดนะฮะไม่ขาดสายนะฮะก็มีมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะพี่ๆนะพาเดินดูเดินชมนะฮะ ก็วันที่ 29 ตุลานี้จะมีงานนะมีงานที่นี่นะฮะก็ช่วงลอยกระทงเนาะพี่ๆเนาะ ก็จะมีมหรสพนะครับ หมอลำนะฮะ ระเบียบวาทศิลป์นะฮะเป็นงานลอยกระทงนะฮะเดี๋ยวก็จะพาเดินชมนะพี่ๆนะพาเดินชมฝั่งนี้เนาะ สวยงามมากอันนี้จะเป็นระฆังนะพี่ๆนะเป็นระฆังนะฮะเห็นไหม นะฮะ เรียงรายเลยนะให้ สาธุชนนะฮะ มาเคาะนะขอบุญบารมีนะขอบุญเนาะ สวยๆด้านหน้าด้านนู้นนะเห็นไกลๆนะก็จะเป็น พระนะฮะเขาเรียกพระอะไรเนาะ มหาจักรพรรดินะฮะมหาจักรพรรดินะฮะ ตรงนู้นนะครับ เนาะจะพาเดินชมเรื่อยๆนะพาชมบรรยากาศเรื่อยๆภายในวัดนะครับพี่ๆจ๋า เนาะ นี่นะฮะบรรยากาศดีมากๆเลยพี่ๆบรรยากาศดีมากๆเลยนะ บรรยากาศดีมากๆนะ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะพี่ๆเนาะ พาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราไม่ได้เอาขาตั้งมาเนาะเอาขาแบบ ไม่ได้เอาขา อันนี้มานะ เดินชมดูเรื่อยๆนะพี่ๆนะ ฮะดูบรรยากาศนะฮะบรรยากาศ ที่สวยและงดงามมากนะฮะตรงนู้นก็จะเป็นพระธาตุขามแก่นนะฮะ มองมุมไหนก็สวยนะพี่ๆนะมองมุมไหนก็สวยนะฮะ ให้ดูเนาะ สวยไหมพี่ๆสวยไหม นี่นะฮะ บนยอดนะฮะเป็นตรงยอดนะฮะก็จะมี อัฐิของพระพุทธเจ้านะฮะจะมีอัฐิของพระพุทธเจ้านะฮะอยู่ด้านบนปลายยอดนะพี่ๆนะ ครับ อันนี้ก็จะงดงามมากๆเลยพี่ๆจ๋างดงามมากๆนะฮะ ขอพาพี่ๆมารับชมกันเนาะ วัดพระธาตุขามแก่น นะฮะ นี่เห็นไหมพี่ๆเห็นไหม นะฮะวัดพระธาตุขามแก่นของเรานะฮะ สวยและงดงามมากนะฮะ เนาะ วันนี้ได้มีโอกาสนะฮะวันนี้ได้มีโอกาสได้มากราบไหว้ขอพร นะฮะที่วัดนะฮะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆพี่ๆจ๋าเดี๋ยวจะพาเดินชมนะฮะเราจะพาเดินชมนะฮะ เดินชมบรรยากาศ นะฮะ สวยงามมากนะฮะมีน้ำตกจำลองด้วยพี่ๆจ๋ามีน้ำตกจำลองด้วยเนาะ มีน้ำตกจำลองด้วยนะครับ นู่นตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวจะพาเดินดูเนาะได้ยินเสียงพี่ๆได้ยินเสียงไหม นะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะฮะ วัดนี้จะอยู่อำเภอน้ำพองนะพี่ๆนะ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ นี่ นะฮะ นี่เราจะพาชมนะฮะพาชมนะฮะ ตรงนู้นจะเป็นพระจักรพรรดินะฮะตรงนี้ก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะฮะพระแม่ธรณีมวยผมนะฮะ งดงามมากพี่ๆจ๋างดงามมากนะฮะ นี่นะฮะ บทสวดบูชาพระแม่ธรณีพุทธรักษาสยามนะฮะ งดงามมากพี่ๆจ๋างดงามมากนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะฮะพระพิฆเนศนะฮะ เป็นพระพิฆเนศนะคะขอพรได้นะคะขอพรนะคะ ขอแต่สิ่งที่ดีๆนะพี่ๆนะขอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพาชมเนาะหลายๆที่เนาะพี่ๆเนาะ แล้วก็จะมีพระประจำวันด้วยนะพี่ๆนะมีพระประจำวันด้วยนะฮะ นี่ตรงนี้ที่เราเดินมานะฮะตรงนี้นะฮะ ทางเส้นนี้คือเราเดินมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาเดินมาฝั่งนี้นะฮะมาดูรับชมนะฮะ นี่นะพี่ๆนะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตหลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดนะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนาะ พามารับชมนะฮะอนุโมทนาบุญกันนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอแต่สิ่งที่ดีๆนะพี่ๆนะ นะครับ ผมมาพามาไหว้แล้วนะฮะ ขอแต่สิ่งที่ดีๆนะพี่ๆนะขอแต่สิ่งที่ดีๆนะฮะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ ปัดเป่าออกไปนะฮะขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต นะฮะ ของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะฮะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะฮะ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม นะเดี๋ยวก็จะพารับชมทางด้านนี้นะฮะพาชมเรื่อยๆนะฮะสถานที่วัดนี้จะร่มรื่นนะพี่ๆนะมีสวนหย่อมนะฮะ นั่งพักผ่อนนะฮะ ก็จะมีพระประจำวันนะประจำวันนะฮะมีพระประจำวันนะฮะ ให้ดู ให้ได้ให้กราบได้ไหว้นะพี่ๆนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่พระอุโบสถนะฮะ นี่พระอุโบสถนะเป็นโบสถ์หรือว่าเป็นโบสถ์นะฮะ เป็นโบสถ์นะฮะ จะมีโบสถ์หลังเก่านะหลังเก่าหลังใหม่นะฮะอันนี้หลังใหม่ก็จะบูรณะขึ้น สร้างขึ้นนะฮะ อันนั้นก็จะเป็นใบเสมาพี่ๆเห็นไหมเห็นใบเสมาไหมฮะ ใบเสมานู้นเป็นอิฐแดงนะพี่ๆนะเป็น อิฐแดงเนาะ ที่ทำเป็นฐานขึ้นมานะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีพระธาตุ จำลองอยู่ด้านหลังก็อีกก็มีอีกที่หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะฮะพระพุทธเจ้านะครับผม ก็ถ่ายให้ดูนะพี่ๆเนาะ สวยงามมากๆเลยพี่ๆจ๋าสวยงามมากๆเลยนะ ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะฮะ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะฮะขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นโพนะฮะต้นโพเก่าแก่เนาะ คงหลายปีแล้วแหละเป็นร้อยปีได้แล้วมั้งนะฮะ ตรงนี้ที่ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นก็เห็นแล้วนะฮะ นานแล้วนะ นี่นะครับ สวยมากๆเลยพี่ๆจ๋าสวยมากๆนะฮะ สวยมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะพาชมนะพี่ๆนะเดี๋ยวพาชมนะพาชมบรรยากาศนะครับผมเนาะ พาชมนะฮะ นี่นะฮะ โอเคพี่ๆจ๋าเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ โอเคคลิปนี้ไลฟ์นี้ ก็ต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับพี่ๆจ๋า โอเควันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ